โอ้ยสบายเลย สวัสดีครับ
What do I say?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออิไลชา
อ่า
แคนาดาอืม
แคนาดา อ่าสบายไหมอยู่นราธิวาส
สบายสบาย
ชอบกินอะไร
ชอบกิน ทาโก้
อะไรนะอะไรนะ
ข้าวผัดไก่
ข้าวมันไก่
อืมผัดกะเพรา
อ่าอะไรอีกชอบอะไรอีกเอ้าผัดกะเพรา
ไม่เรียนที่บ้าน
เรียนแคนาดา
เรียนที่บ้าน
โอ้เรียนที่บ้าน
อืม
ร้านถ่ายรูป
อืมสนุกสนุกมาก
สนุก อ่าโอเคโตขึ้นอยากเป็นดาราไหมหล่อมากเลยนะ น่ากินอ่ะวันนี้ใครทำกับข้าวให้กินอะไรวันนี้
สุกินสุแม่ทำ
ให้แม่ทำให้กินดูแลดีไหมดีดีดีเออนี่แหละ
อืม Adele Lucas อืม
พี่คนกลาง
อืม
คนกลาง
I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's
ฟิล์มคัลเลอร์ จังหวัดนราธิวาส คุณภาพสร้างสรรค์ บริการเป็นกันเอง
Like I said before, the best day.